ก็ทุกคนครับ
รำคาญตายจุดไฟบันไดกว่าจะด้าน ยายจะพัดหัวใด
วันนี้ผมมาถ่าย วิดีโอ ตะเกียงไฟที่ยายยายผมซื้อมานะครับ
จะไปค่อยๆเลย
ใช่อ่ะ
มันช่วยโลกล้อมละลง
และนี่แหละจะก่อนน่ะ
ใจควักไม่เอานะ
ละเอียดไหมนี่
โอ้ ทุกคนดูไฟสิ แสงพิฆาตดวงตา เดี๋ยวเรามารีวิวตะเกียงไฟกันนะครับทุกคน มา เดี๋ยวผม
ข้าวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่น
เปิดเปิดเฉพาะเทว่าใดพอเปิดเฉพาะเทว่าใด
มาแคปตะภาพเลยเห็นเราข้าวไปเดี๋ยวมือมือนั่นหรอก
เปิดว่าใดเปิดเฉพาะว่าใดตรงนี้ไม่ต้องเปิด
เอาว่าไม่ไว้เอาไว้เอาว่า
ไว้
ไปเปิดก่อนนะไม่ได้บอกเปิดนะว่าเปิดนะ
นี่ทุกคน
เปิดว่าใดเปิดตรงนี้
ดู เห็นไหม เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม ทุกคนตาเห็นไหมเนี่ย โอ้ ทุกคนน่าจะไม่เห็นอ่ะ เพราะมันอันนั้น นี่ได้แล้วได้แล้วโอเค นี่คือ
น้ำมาที่ยายก่อนมา
ครับ
เดี๋ยวไปไปพร้อมยายยายสิ
ไม่เดี๋ยวนะถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับ
ตรงนั้นมันมืด เผื่อมีงูมีอะไรลูกมองไม่เห็น ให้ยายอยู่
ยายตะเกียงอันนี้แล้วกัน คือทุกคนครับผม ต้องวันนั้นก่อนอ่ะเดี๋ยวผม มาแป๊บนึง อ๋อทุกคนดูดูนะ โอ้ ดูสิ โอ้อะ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  นี่คือมืด อ่ะทุกคนดูความมืด และนี่คือ โอ้ เห็นเลยไหม นี่เดี๋ยวผมโชว์ปิดแสง